การทำบุญจริงๆแล้วมีหลากหลายวิธีที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราสามารถทำบุญง่ายๆที่บ้านหรือที่ไหนๆก็ได้ในทุกๆวัน หนึ่งในนั้นคือการปลูกต้นไม้ การปลูก รักษา และดูแลต้นไม้ ก็คือการปลูกต้นบุญนั่นเอง การปลูกเป็นการให้ชีวิต ส่วนการอุปถัมภ์ฟูมฟักจนชีวิตนั้นเติบโตแข็งแรง จากต้นกล้ากลายเป็นต้นแกร่ง และทำประโยชน์ให้ผู้อื่นและสังคมต่อๆไปได้นั้น ถือเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง เพราะนั่นก็คือต้นบุญที่เกิดจากความรัก การดูแลเอาใจใส่ จนต้นบุญเติบโต การเห็นต้นไม้เติบโตนั้น นอกจากให้ความสุขทางใจกับผู้ปลูกแล้ว ยังให้ประโยชน์ทางกายด้วย เพราะร่มไม้ที่เติบใหญ่ ให้ร่มเงาไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ปลูก แต่ยังให้ประโยชน์กับสรรพชีวิต และให้ความสุขใจกับผู้ปลูก นั่นก็ถือเป็นการทำบุญทั้งหมด ยิ่งกว่านั้น การปลูกต้นไม้ยังให้ประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมและโลก อันเป็นบ้านหลังใหญ่ของทุกสรรพสัตว์และพันธุ์พืช ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลก ที่นับวันจะลดน้อยลงทุกที ให้ความสมดุลทางธรรมชาติ ให้ทุกชีวิตได้ดำเนินต่อไป แบบพึ่งพาอาศัยกันได้ ทำให้เกิดประโยชน์ในวงกว้าง กลายเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แบบยั่งยืน หรือวัฏจักรบุญที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนั่นก็คือการทำบุญรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกว่าไวยาวัจมัย หรือการช่วยเหลือรับใช้ ให้ประโยชน์กับส่วนรวม บุคคล หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ทำแล้วได้ความสุข คือได้บุญ ทั้งบุญทางกายและบุญทางใจ แต่ไม่ใช่แค่นั้น ในโอกาสพิเศษต่างๆ ถ้าเรามอบต้นไม้ให้เป็นของขวัญแก่กัน เพื่อให้คนอื่นได้เริ่มปลูกต้นบุญด้วย นี่ก็ถือเป็นการทำบุญในอีกลักษณะหนึ่ง ที่เรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย หรือเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ร่วมทำบุญ ก็จะเป็นบุญทั้งเราและคนที่เรามอบให้ นี่แหละ วิธีง่ายๆ ในการสร้างความสุขให้ตัวเองและผู้อื่น ถือเป็นการทำบุญที่ง่าย แต่ยิ่งใหญ่